สวัสดีครับ มาพบกับช่อง ป.อ้นรถไถสายดัน วันนี้จะพามาดู โกเบโก้นะครับ โกเบโก้ รุ่นสามหรือรุ่นห้าเนาะนี่ไม่แน่ใจ ใช่ Mark Five ไหมนี่ น่าจะ Mark Five ครับท่านผู้ชม รุ่นสามรุ่นห้า มันคล้ายๆกันนะครับ เจ้าคุณปู่นะครับ โกเบโก้คุณปู่ บุ้งกีน่าจะไม่ถึงคิวนะครับ น่าจะ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า เนี่ย เดี๋ยวดูครับ ดอกสระนะครับ ดอกสระเก่า วันนี้ไม่เสร็จนะครับ น่าจะวันพรุ่งนี้ต่ออีกอีกหนึ่งวัน โอ้มีมีโดดนะครับ มีโดดนิดนึง ตามอายุการใช้งานเนี่ยนะครับ ดื้อหญ้าออกเมื่อเช้านี่ปลาเยอะอยู่นะครับ ได้ปลาสองสามโลนั่นแหละ บุ้งกีดวมนิดนึงนะครับพี่น้อง ดอกอ้อมไปนู่นนะครับ อ้อมมานี่นี่ โอ้ปั๊มโดดมากนะครับเครื่องคันนี้ ถือว่าโดดมากอยู่ โกเบโก้สองร้อยนะครับนี่ แต่ไม่แน่ใจว่ารุ่นสามหรือรุ่นห้า เมื่อกี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะท่านผู้ชม ไม่ถึงคิว ขนาดรถสองร้อย ลอกลึกกว่าเดิมนะครับ ลอกลึกลงไปอีก เหมาอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับท่านผู้ชม หนึ่งหมื่นบาท ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นเนี่ย ลอกลอกตั้งแต่เนี่ย ไปหาแมคโครแล้วก็มุมนู้น แล้วก็มุมนี้ถึงนี้ หนึ่งหมื่นบาท ถ้ารถแบบใหม่เครื่องไม่โดดเนี่ย เครื่องไม่โดดปั๊มไม่โดด ผมคิดว่าวันหนึ่งน่าจะเสร็จนะครับ ราคาหนึ่งหมื่นเนี่ย แต่อันนี้มันเป็น โดดมากครับ น่าจะน่าจะหกสูบเทอร์โบนะครับ รุ่นนี้ ผมคิดว่าน่าจะหกสูบ ถ้าเป็นโคมัสุน่าจะเป็นสี่สูบนะครับ โคมัสุร้อยยี่ สองร้อยก็ยังสี่สูบมั้ง ผมคิดว่า น่าจะสี่สูบเนี่ยท่านผู้ชม โคมัสุสองร้อย แต่โกเบเขาจะ หกสูบ โอ้บิดบิดตัวต้องใช้ มือค้ำนะครับ ถ้ารถใหม่ก็ไม่ได้ใช้มือค้ำก็บิด บิด น่าจะบิดได้เลย แต่อันนี้ก็ตัวเดิน ช้าอะไรช้าไป ตามอายุการใช้งาน รถดำไม่มานะครับวันนี้ งานวิ่งดินไม่มี มีลอกสระ เลยมาแต่แมคโครครับ ถ้ามีวิ่งดินด้วยรถดำก็จะมา โอ้ถือว่าดึกอยู่นะ ท่านผู้ชม แต่ก่อนตรงแมคโคร ขุดมันจะเป็น slope นะครับ แล้วก็เป็นหินแบบแบบรถไถ ล้างได้เลยครับ วิ่งดงดางได้เลย รถไถเวลาไปปั่นนาตมไม่เยอะนี่ วิ่งวิ่งสองสามรอบนี่น้ำออก โคลนออกหมดเลยครับนี่ ตรงแมคโครอยู่เนี่ยนะครับ มันจะเป็น slope slope ลงมาแบบนี้ รถไถวิ่งลงสองสามคัน แต่ ที่ขุดลอกใหม่ มันรกเกินนะครับหญ้าหญ้าท่วมทั้งหนองเลย แล้วก็จะปล่อยปลาด้วยนะครับ โอ้เห็นเห็นเก่าๆแบบนี้มีแอร์นะครับ ถ้าไม่มีก็อยู่ยากครับช่วงนี้หน้าร้อน จะเก่าแค่ไหนก็ต้องมีแอร์ด้วย ถ้าไปเช็คปั้มใหม่ เช็คตัวเดินใหม่ เก็บสีนิดหน่อย รอนะครับนี่ บิวนิดนึง มันยังโดดเยอะอยู่นะครับ โดดโดดโดด โอ้ลูกดังสวยมากครับพี่ สวยมากครับลูกดังท่านผู้ชม ตักใส่หกล้อขายนี่โอ้ ได้เงินดีครับ นี่ครับ นี่เป็นเป็นลูกดังหมด หมดนะครับเนี่ย ขุดลึกลงไปอีกนะครับ โอ้คลิปคลิปน่าจะยาวยาวเกินนะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ